ค่ะ
วันนี้ผมไปสัมภาษณ์อธิบดีกรมการแพทย์มาด้วยครับคุณหมอสมศักดิ์อะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เขาบอกว่ากำลังทำวิจัยอะไรแบบเนี้ยครับให้คนเข้ามาตอบแบบสอบถามที่หายไปแล้วก็พบว่าตัวอย่างประมาณ 2,000 คนก็ 50% ก็จะมีอาการเหนื่อยหอบอะไรเงี้ยคุณหมอแล้วก็อีกประมาณ
ค่ะ
10%น่ะจะเป็นอาการแบบเป็นประเภทจิตเภทอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมอบหมายให้สถาบันทรวงอกเป็นเจ้าภาพแต่ว่าอันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการมอบหมายครับยังไม่ได้อะไรแต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องสำคัญทีนี้อันนั้นในมุมนโยบายอะครับแต่ทีนี้ที่อยากจะนัดอาจารย์เพื่อขอข้อมูลแล้วก็ขอความเห็นจากอาจารย์นะครับอาจารย์อยากให้อาจารย์อธิบายว่าอาการ
ค่ะ อืม
long covid เนี่ยครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงมีที่มาที่ไปยังไงครับผม
อ๋อค่ะก็อาการ long covid นี่ก็ตอนนี้เท่าที่อ่านงานวิจัยนะคะก็มันก็ยังมีหลายกลไก นะคะก็มีทั้งกลไกของ เนื้อเยื่อหรือว่า อวัยวะในร่างกายที่ถูกทำลายไปโดยตัวเชื้อก็มีนะคะหรือว่าเป็นกลไกเกี่ยวกับ การอักเสบที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างที่มีการติดเชื้อ แล้วก็การอักเสบนั้นก็ยังคงอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นการอักเสบที่ ส่วนของระบบประสาทนะคะหรือว่าการอักเสบของกล้ามเนื้อ ต่างๆนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมีกลไกของเรื่องของ สาร ฮอร์โมนหรือว่าในร่างกายต่างๆนะคะอันนี้ก็จะมีกลไกมาเกี่ยวข้องด้วยรวมทั้งนะคะก็จะมีปัจจัยเรื่องของจิตใจ
ครับ
สังคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะคือมันจะเป็นลักษณะของ
อืม
มีหลายปัจจัยร่วมด้วยค่ะ
ครับคุณหมอครับโรคโควิดทำไมถึงจะต้องมีอาการโรคอื่นก็มีลักษณะเป็นแบบนี้ไหมครับหรือว่าเนี่ยเป็นลักษณะเฉพาะของโควิด-19 ครับ ที่จะต้องมีอาการตามหลัง
อ๋อ ค่ะก็โรคอื่นอย่างโรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่ ในสมัยก่อนนะคะอย่างพวกซาร์หรืออะไรเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของอาการตามมาได้แต่ว่าคิดว่าคืออันนี้ตัวเองก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะแต่ว่าคิดว่าโควิดเนี่ยมันเป็นไวรัสที่มันค่อนข้างที่จะมีอาการไปได้หลายระบบมากนะคะ
อืม
ก็เลยอาจจะทำให้มีเรื่องของ เป็น long covid ที่มีอาการหลากหลายระบบ
อืม
ค่ะ
ครับแล้วตอนอยากถามในส่วนประสบการณ์โดยตรงคุณหมอนะครับได้มีการเคยแบบมีคนไข้เข้ามาแล้วก็มาปรึกษามีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเคยเจอเคสประมาณนี้ไหมครับ
อ่า ค่ะก็ที่รามาธิบดีก็มีเยอะนะคะที่ตอนนี้เราก็กำลังเหมือนกับ พยายามนัดคนไข้เข้ามาดูอาการอยู่อะค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยคนไข้เนี่ยก็จะโทรมาว่ายังเหนื่อยอยู่หรือว่าเมื่อเราโทรไปติดตามอาการคนไข้ก็บอกว่าเรื่องอย่างเช่นเรื่องของกลิ่นที่ คนไข้โควิดก็จะกลิ่นไม่ได้กลิ่นใช่ไหมคะบางคนก็ยังแจ้งว่ายังมีอาการอยู่ยังรับรสได้น้อยหรือว่ามีอาการเหนื่อยนะคะก็เจอด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ ส่วนนี้อาจารย์มองว่ามีแนวโน้มจากคนที่ติดโควิดมีแนวโน้มเป็นกันมากขึ้นหรือปัจจัยอะไรที่ทำให้คนเป็นโควิดแล้วจะต้องมีอาการตามหลังแบบนี้ฮะอาจารย์พอจะ
อืม
แบบวินิจฉัยวิเคราะห์ได้ไหมครับว่ามันเป็น ว่าจะมีอะไรบ้างที่ทำให้คนที่ติดโควิดแล้วจะมีอาการแบบนี้ครับ
ค่ะค่ะก็ตอนนี้เนื่องจากงานวิจัยมันก็ยังไม่นิ่งอะนะคะเออแต่เท่าที่ ลองศึกษาดูเนี่ยก็พบว่า มันจะเป็นคนละปัจจัยกับที่ทำให้คนไข้เป็นโควิดหนักนะคะคือ
ครับ
การที่เป็นโควิดระยะฉับพลันปัจจัยที่มีผลเกี่ยวกับการเป็นโควิดระยะฉับพลันที่ทำให้เป็นหนักเนี่ยก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งแต่ว่าตรง ลองโควิดหรือว่า post covid เนี่ยปัจจัยมันก็จะไม่เหมือนกัน นะคะ อย่างเช่นในงานวิจัยเนี่ยตอนนี้ที่เขา มีข้อมูลในงานวิจัยก็อาจจะบอกว่าเพศหญิงอาจจะเป็นมากกว่าเพศชาย นะคะ
ครับ
หรือว่าที่ทำให้เกิด post covid นะคะที่มีอาการโควิดนานก็อาจจะมีในงานวิจัยเนี่ยก็ค้นพบว่าผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นมากกว่าเพศชายหรือว่า คนที่มีเรื่องของโรคหอบหืดอย่างเงี้ยค่ะก็งานวิจัยก็ค้นพบว่าอาจจะทำให้มีโอกาสที่จะยังมีอาการอยู่หรือว่าคนที่ตอนที่เป็นโควิดเนี่ยเป็นหนักมากนะคะตอนที่เป็นพออาการระยะยาวของโควิดก็อาจจะมีอาการระยะยาวที่มากกว่าคนอื่นเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็แต่ว่าอายุเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะว่าอย่างคนที่เป็นโควิดเนี่ยคนที่แก่มากๆเนี่ยก็จะเป็นโควิดที่รุนแรงใช่ไหมคะแต่ว่าในอาการ post covid เนี่ยคนอายุมากก็ไม่ได้จะรุนแรงกว่าคนอายุน้อย นะคะ
อืมครับผม
อืม ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคนที่เป็นอาการโพสเป็น long covid หรือ post covid เนี่ยอาจารย์ครับมันสามารถจะรักษาได้ไหมฮะหรือว่าเขาจะต้องแบกรับอาการแบบนี้ไปหรือขึ้นอยู่กับ ร่างกายของแต่ละคนนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ อย่างในต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มที่จะมีคลินิกเฉพาะทางสำหรับ post covid นะคะ
อืมครับ
หรือว่าคือตอนนี้ก็กำลังที่จะมุ่งการศึกษามาตรงนี้นะคะก็ การดูแลเนี่ยอย่างหลักๆก็อาจจะเน้นเรื่องของกายภาพบำบัด นะคะอย่างเช่นคนไข้ที่มีเรื่องของอาการเหนื่อยอยู่ก็อาจจะมีเรื่องของการสอนการหายใจ
อืม
การกายภาพบำบัดทางเดินหายใจอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเน้นเรื่องของการดูแลเป็นแบบสหวิชาชีพแล้วก็ เป็นองค์รวมนะคะอย่างเช่นอาการทางด้านจิตใจสังคมอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมีคนช่วยดูแลเพื่อให้คนไข้เนี่ย สามารถที่จะ เหมือนดูแลตัวเองได้นะคะคือบางคนที่เขาเป็นโควิดไปแล้วเขาจะรู้สึกเหมือนกับ เสียความมั่นใจในสุขภาพของเขาไปหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองสุขภาพไม่ดีเท่าเก่าหมดกำลังใจอย่างเงี้ยค่ะก็คนพบคนไข้ที่มีอาการแบบนี้เหมือนกันก็คิดว่าก็คงจะต้องช่วยทั้งในด้านร่างกายแล้วก็ดูแลฟื้นฟูทางด้านจิตใจไปด้วย นะคะ
ครับ อยากให้อาจารย์ลงรายละเอียดนิดหนึ่งครับเรื่องการกายภาพบำบัดระบบทางเดินหายใจอันนี้มันต้องใช้ยาช่วยหรือว่ายังไงเหรอครับพี่เอ้ยหรือยังไงครับอาจารย์
อ๋อ <laughs> ได้ค่ะก็มันก็
<laughs> ครับผม
<laughs> มันก็จะมีท่าทางการหายใจนะคะก็คือยาเนี่ยยังอยู่ในการวิจัยอยู่ค่ะว่ามียาอะไรที่จะช่วยในเรื่อง post covid ไหมแต่ว่าการกายภาพบำบัดการหายใจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของท่าทางในการฝึก ท่าที่จะทำให้หายใจได้ดีขึ้นหรือว่าวิธีหายใจการใช้เครื่องช่วยหายใจต่างๆเนี่ยค่ะการเหมือนใช้อุปกรณ์ในการ ฝึกให้การหายใจได้ดีขึ้นนะคะหรือว่า
อืมครับ
บางคนที่เป็น post covid แล้วมีเรื่องของความจำที่แย่ลงอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ
ครับ
ต้องช่วยในเรื่องของการ บำบัดเรื่องความจำอะไรเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ส่วนตัวเองยังไม่เคยมีคนไข้ที่มาด้วยอาการของความจำนะคะ
ยังไม่เคยเจอ อืม ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องหอบเหนื่อยเนี่ยครับอาจารย์ อาจารย์สะ ถ้าเขาง่ายๆเลยเขาต้องหายใจแบบไหนล่ะครับเพราะปกติเราก็หายใจปกติใช่ไหมฮะแต่ว่าคนที่หอบเหนื่อยมันจะต้องยังไงครับอาจารย์ลองสาธิตให้ดูสั้นๆได้ไหมครับ
อ๋อคืออันนี้ไม่ได้เชี่ยวชาญนะคะแต่เดี๋ยวจะส่งวิดีโอไปให้ดูก็ได้ค่ะคือตอนนี้อาจารย์ทางกายภาพบำบัดเนี่ยเขาก็มาช่วยเหลืออย่างมากด้วยการเหมือนทำวิดีโอ
อ๋อครับครับครับ
แนะนำคนไข้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อมี
ว่าจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ทางหน่วยกายภาพบำบัดก็ค่อนข้างที่จะเห็นว่าจุดเนี้ยสำคัญนะคะก็มีการสร้างเหมือนกับมีเดียขึ้นมาเพื่อให้คนไข้ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แปลว่ามีคลิปให้ใช่ไหมอาจารย์จะขอทางไลน์อาจารย์ได้ใช่ไหมฮะหรือเขากำลังทำกัน
อ๋อได้ค่ะ เขาทำเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวขออนุญาต อาจารย์กายภาพบำบัดด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวส่งให้
อืมครับครับ ครับครับครับ
นะคะอืม
อืมทีนี้ขอคำถามสุดท้ายครับอาจารย์ในวงการแพทย์หรือในวงของแพทย์อายุรกรรมมีความเป็นห่วงเรื่องอาการเหล่านี้มากแค่ไหนฮะดูจาก
ค่ะ
สถิติหรือว่าจำนวนของผู้ติดเชื้อ ในอนาคตเราต้องห่วงอาการเหล่านี้ ไหมฮะอาจารย์ มากน้อยแค่ไหน
อืมค่ะ ตัวเองก็อยู่ตรงเวชศาสตร์ครอบครัวนะคะก็ทางเวชศาสตร์ครอบครัวก็กำลังเฝ้าระวังอยู่ด้วยค่ะก็คือตอนนี้ผู้ป่วย Home Isolation ของเราเนี่ย ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็ทางหน่วยเนี่ยก็จะนัดผู้ป่วยที่อยู่ทั้ง Home Isolation Hospital ที่อาจจะไม่ได้เป็นผู้ป่วยอาการหนักที่แบบเคส
อืม
ICU อะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเราก็จะนัดมาดูนะคะแต่อันนี้ก็คือแล้วแต่โรงพยาบาลนะคะ
อืม
ก็คือก็จะนัดมาดูให้เอ็กซเรย์ดูแล้วก็มีการโทรสอบถามอาการนะคะว่าผู้ป่วยยังมีอาการที่น่าเป็นห่วงอยู่หรือเปล่า
อืมครับ ครับ
ค่ะ
อยากให้อาจารย์นะฮะ
แต่ว่า Data ของค่ะแต่ว่า Data ของไทยเรายังไม่เห็น
Data ฮะ
Data ว่ามันมี Impact มากน้อยแค่ไหนอย่างในประเทศอังกฤษหรือแคนาดาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะค้นพบว่าคนที่เป็น post covid แล้วมีผลทำให้เขาต้องหยุดงานเป็นระยะเวลาเป็นเดือนอย่างเงี้ยมันมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถ้าดูจาก
อืม
Data ของต่างประเทศก็เป็นอะไรที่น่าจะต้องระวังอยู่ นะคะ
อืมครับครับแต่ว่าในไทยเรายังไม่เจอเคสในลักษณะที่ มากและหนัก ใช่ไหมฮะจำนวนมากๆและกระทบ
คือเรายังไม่เห็น Data มากกว่า
อืมยังไม่เห็น
ค่ะคือเรายังไม่เห็น
Data มาก
Data ค่ะแต่ว่าส่วนตัวของที่รามาธิบดีเนี่ยยังไม่เจอที่หนักๆที่เป็น post covid หนักๆเยอะนะคะเท่าที่ประสบการณ์ตัวเองที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
แต่ก็เฝ้าระวังอย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวัง
คือมันคงอาจจะมีปัจจัยด้านสังคมที่มันต่างจากต่างประเทศหรือเปล่าคือเราก็ต้องดูว่า
ครับ
ตกลงว่า Data ของเราเป็นยังไงตอนนี้ก็คงมีหลายฝ่ายที่กำลังเก็บอยู่ นะคะ
อืมครับผมโอเคครับอาจารย์เรียบร้อยครับถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้คลิปที่อาจารย์บอก การกายภาพการหายใจอะไรอย่างเงี้ยฮะเผื่อจะเป็น ความรู้ให้กับ
ค่ะ
คนได้โอเคขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ขอบคุณเลยครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ